สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทําเมนูไก่ป๊อปนะครับผมเอาไว้ทําทานเล่นหรือว่าจะทําขายประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันเลยนะครับขั้นตอนแรกผมก็จะใช้เป็นส่วนของอกไก่นะครับก็นํามาหั่นให้เป็นชิ้นตามความชอบเลยนะครับขนาดก็เท่าๆประมาณลูกชิ้นนะครับกําลังสวยนะครับก็นํามาหั่นเป็นลูกเต๋าได้เลยนะครับจากนั้นก็ปรุงรสด,ด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ํามันหอยนะครับ ปริมาณก็ตามความชอบได้เลยนะครับจากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมกับตัวเนื้อไก่เข้ากันดีนะครับแล้ววันนี้ผมก็ใช้เป็นตัวแป้งทอดกรอบรสเผ็ดซีสตจากครัววังทิพนะครับก็นํามาผสมละลายกับน้ําเย็นจัดนะครับใช้น้ําเย็นจัดเนี่ยก็จะทําให้ตัวแป้งเนี่ยเกาะกับเนื้อไก่เราดีนะครับก็ผสมปริมาณให้ได้ความเหนืดตามความชอบได้เลยนะครับ ของผมก็จะชอบเนืดๆห,หน่อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบเนืดๆก็เติมแป้งเข้าไปนะครับหรือว่าใครที่ชอบแบบเหลวๆก็ใส่น้ำเยอะๆก็ได้ครับวันนี้ผมก็จะทําเป็น2ส,สูตรนะครับสูตรแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวไก่ป๊อบที่ชุบแป้งทอดแล้วก็ชุบกับตัวเกลืดขนมปังนะครับตัวนี้ก็จะได้ความกรอบมากๆเลยนะครับส่วนแบบที่2ผมก็จะ เป็นตัวชุบแป้งทอดกรอบที่เป็นแป้งเปียกนะครับแล้วก็ชุบตัวแป้งทอดกรอบที่เป็นแป้งแห้งตัวนี้ก็จะทําให้เนื้อไก่ไก่ป๊อปของเราเนี่ยไม่ไม่ได้กรอบมากจนเกินไปนะครับกรอบกําลังพอดีนะครับอ,อย่างในคลิปก็จะเป็นตัวนี้ก็จะคลุกกับแป้งแห้งอีกทีหนึ่งนะครับตัวเพราะว่าวันนี้ผมทํา2แบบนะครับเป็นตัว ุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ชุบแป้งแห้งนะครับหรือว่าใครจะชุบทั้งแป้งเปียกแป้งแห้งแล้วก็เกล็ดขนมปังก็ได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องอชุบแป้งเปียกแป้งแห้งแล้วก็แป้งเปียกอีกรอบนึงแล้วก็มาคุกเกล็ดขนมปังนะครับก็จะเป็นประมาณ3 4สีรอบนะครับใช้วิธีการครุกเขาแบบว่าใส่ลงไปในกล่องทัพโปแวร์แล้วก็เขย่าว,วิธีนี้เนี่ยก็จะทําให้คุกไก่ได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็ ไม่เลิกมือด้วยนะครับลูกไก่ได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะนําไปทอดเลยนะครับวันนี้ก็จะใช้น้ํามันเยอะหน่อยนะครับใช้น้ํามันเยอะๆแล้วก็รอให้น้ํามันร้อนจัดเนี่ยจะทําให้ตัวไก่ไม่ติดกระทะนะครับเราก็จะทอดด้วยไฟกลางนะครับทอดไปเรื่อยๆจนไก่มีสีเหลืองสุกสวยดีนะครับเราไม่ต้องใช้เวลาทอดนานก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวไก่ชิ้นของเราเนี่ยมีขนาดที่ชิ้นเล็กนะครับทอดรับเดียวก็สุกแล้วนะครับของผมก็จะทอดให้ได้สีสันประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับกับเมนูไก่ป๊อบครับผม